ใครอยากให้พี่เล่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งก่อน
เออ
ไม่งั้นไม่เล่าแค่นั้นแหละ
กดหัวใจก่อนครับเออดูเขาบอก
บวกหนึ่งกดหัวใจกดแชร์ก่อน ส่งดาวก่อน ก็คือตอนแรกอะตอนแรก พี่เห็นบอล add เฟซมา อันนี้แรก ๆ เลยนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะว่าตอนนั้น looper cg อะไม่มีชื่อเสียง อันนั้นตอนแรก ๆ ตอนน่าจะเป็นตอนบอลเริ่มทำ YouTube นะคะ ก็คือพี่เห็นบอล add เฟซมา แล้วพี่ก็เข้าไปส่องหน้าเฟซ พี่ก็รับมันไป เออ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร looper cg คือใคร พี่อะไม่รู้ไงว่าบอลมันทำ
เอามาสิ
YouTube เพราะว่าตอนนั้นมันยังมันยังอาจจะยังเข้าไม่ถึงพี่ก็ได้ใช่ไหม
แหม
แล้วพี่ก็รับรับ
เออ
add มันไป พี่ไม่รู้เหมือน
เดี๋ยวกูเลื่อนไปดูแชทแรกมันอ่ะเป็นพวกเด็กไร้เดียงสา
แล้ว ตอนแรกพี่ แล้วพอพี่มารู้ทีหลังว่าบอลเนี่ยทำอะไรทำช่องทำอะไรเกี่ยวกับ YouTube พี่ก็ทักไปถามว่า เออ พี่เนี่ยสนใจทำ YouTube พี่ถามว่ามันดูชั่วโมงตรงไหน เงื่อนไขอะไรแบบมันต้องครบกี่ชั่วโมงถึงเปิดการสร้างรายได้ได้ พี่ก็ถามข้อมูล YouTube ไป แล้วบอลมันก็บอกมันก็ตอบกลับตามมารยาท แล้วทีเนี้ยก็ไม่ได้แชทกันสักพักใหญ่ พักใหญ่จนผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือนนะทุกคน ผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วตอนนั้นอะบอลมันอัพ story ลง มันอัพ story ย้อมย้อมสีผม แล้วมันก็ตอนนั้นมันเพิ่งย้อมสีผมสีชมพูใหม่ๆมั้ง มันอัพลงแล้วพี่ก็ตอบ story มันว่า เอ้ย สีสวยอะเอ้ย สีสีใช้ได้ว่ะน้องบอลเนาะ แล้วทีเนี้ยบอล <laughs> ไม่รู้ไอ้บอลมันคิดยังไงเว้ย มันก็ทำเสียงหวานอะแล้วมันก็ส่งข้อความเสียงมา
แหมกูไม่เคยทำอย่างนั้นหรอกอีดอก
ไม่
<laughs> กูไม่เคยไปเรื่อย
กูพูดจริง มันมันทำมันส่งข้อความเสียงมาว่า <coughs> เดี๋ยวพี่จามเสียงมา
เออเออ
แล้วแล้วแบบ แล้วแบบก็แนะนำจริงครับชอบคอสเพลย์ไม่ใช่เหรอ แล้วชอบคอสเพลย์ไม่ใช่เหรอครับ แนะนำหน่อยครับว่าจะทำสีอะไรดีอะไรเงี้ย
กูกูไม่เคยทำนะ
มันมันถาม มันถามพี่เธอเลื่อนไปดูแชทเลย
ไม่เคยกูไม่เคยวัยรุ่นวัยรุ่น boxing ไง <laughs> กูเนี่ยต้นฉบับไอ้เหี้ย
ตอนแรก
มึงรู้ไหม
ตอนแรก
กูนี่แหละต้นฉบับวัยรุ่น boxing อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราพี่อ่ะก็คุยว่า เอ้ย ไม่หรอกเรา เราเลือกสีผมไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็
ใช่ปะวะเดี๋ยวกูเลื่อนดูดิขอดูก่อน
เลื่อนดูเลย
แม่
เดี๋ยวดู
แล้ว
ชีกับผีใน
เดี๋ยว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 
แล้วแล้วบอลก็บอก
โรง
รอแป๊บ
ให้ออย บอลก็บอกให้ออยแนะนำแนะนำสีผม แล้วพี่ก็แนะนำไปเออ สีนี้ก็ดีนะ สีนี้ก็ดีนะ
ไหนวะ
ประมาณเนี้ย
กูอยากรู้จริง
คุยกันไปคุยกันมาทุกคน เราอ่ะเพิ่งรู้ว่าต่างฝ่ายต่างดูอนิเมะไง บอลเองก็เป็นคนที่ชอบดูอนิเมะนะคะ แล้วพี่เองก็เป็นคนที่ชอบดูอนิเมะ แล้วทีเนี้ยเราก็รู้สึกเหมือนเออ เราคุยเข้าขากันว่ะเราอย่างงู้นอย่างนี้ว่ะ แล้วคุยกันไปเรื่อยๆ จนไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่า
ไม่
วันนั้นเราคอคอกันแบบคาสายกันแบบคุยกันจนดึกทุกคืนอ่ะคุยกันแบบแลกเปลี่ยนว่าเธอแบบบอลชอบอะไรพี่ชอบอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็
เย้ ซอยแบดและกูบอกเลยเรื่องจริงอ่ะกูโคตรซอยแบดอ่ะตอนนั้นอ่ะเอาเอามึงเล่าไปเลย
แล้วเออ มาเขาเขา
เล่าไปก่อน
ไม่เขาเล่าก่อนแล้วตอนนั้นอ่ะเราพี่พี่คุยโทรศัพท์ใช่ไหมคุยกับบอลทุกคืนทุกคืนแล้วพี่ก็เริ่มเริ่มรู้สึกดีกับมันพี่เริ่มรู้สึกดีกับมันมันแต่พี่ไม่รู้นะว่ามันคิดอะไรตอนนั้นอ่ะพี่ไม่รู้หรอกเออเพราะแบบคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจเนาะทุกคนไม่
เออ
แบบแล้วทีเนี้ย แล้วก็ จน พี่ได้มาเล่นเกมรู้จักกันได้เล่นเกม Free Fire ได้มาเข้า Discord เข้าอะไรมาคุยแล้วก็เริ่มรู้จักสังคมในนี้มากขึ้นบอลก็แนะนำเพื่อนแนะนำอะไรให้พี่จน แล้วทีเนี้ยแล้วก็ มันมีวันหนึ่งที่พี่ถามบอลว่าเออบอลคือว่าแฟนเก่าตั้งแต่ที่บอลคบมาเนี่ย บอลเคยขอคบใครไหมพี่ถามอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราเล่นเกม Free Fire กันอยู่ แต่ว่าบอลตอบมาว่าคนดังอ่ะไม่ขอคบใครหรอกมันพูดอย่างเงี้ย
ซอยแบดไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะ
มันพูดว่าเอ้ยมันพูดจริงๆนะมันบอกว่าคนดังอ่ะเขาไม่ขอคบใครอะไรประมาณเนี้ย
มึงซอยแบดไม่ได้เหรอ เออซอยแบดเลย
มันมันไม่มีใครที่แบบเป็นคนดังแล้วไปขอคบคนอื่นก่อนหรอก
หนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจวัยรุ่นโตหนอมอีขื่น
แล้วด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะพี่อ่ะแบบ อะไรดีอ่ะ
เอาง่ายหิวอ่ะหิวโซ
คือตอนนั้นพี่รักรักมันไปแล้วอ่ะคือรู้สึกตัวอีกทีก็คือรักมันไปแล้วอ่ะไอบอลอ่ะแล้วพี่ก็เลยคิดความคิดพี่อ่ะคือแบบประมาณว่า
<laughs>
ถ้าถ้าเราแบบแม่งถ้าเราเอาง่ายๆด้านได้อายอดอะประมาณนั้นเข้าใจไหมแบบตอนนั้นพี่ก็เลยแบบจีบแล้วก็กล้าแบบขอคบมันไปเลยตอนนั้นแล้วตอนนั้นบอลก็ตกลงคบกันเนาะเธอเนาะ <laughs> หลังจากคบกัน
มึงเล่าไป
คุยกันจนจนมาเจอกันจนพี่มาบ้านบอลผ่านไประยะหนึ่งมันมาสารภาพกูมาดูแชทในโทรศัพท์มึงรู้ไหมความเหี้ยของไอ้บอลน่ะมันอยู่ตรงนี้เว้ย พี่จะเล่าไฮไลท์ให้ฟังตอนที่มันจีบกูแรกๆตอนที่คุยกันแรกๆมันคุยกับคนอื่นด้วย ไอ้ชายมันคุยกับคนอื่นด้วยแล้วมันคุยแบบ
ไม่แล้วมันมีอีกแล้วมันมีเรื่อง
เป็นสิบเป็นร้อยคนน่ะพี่มาหามันใช่ไหมตอนแรกมันพูดดีมากมันพาพี่แบบไป
ไม่แล้วมัน
ซ้อนบิ๊กไบค์ไปเซเว่นไปซื้อนู่นซื้อนี่อยากกินอะไรหยิบเลยอยากได้อะไรเอาเลยตามใจพี่ทุกอย่างตอนแรกเป็นอะไรไหมอย่างงู้นอย่างนี้ดูแลแบบดูแลดีมากพอผ่านมาแบบ ประมาณสองสามเดือนเริ่มเห็นท่าแท้แม่งเริ่มออกลายเริ่มด่าเริ่มเตะเริ่มตีกูเริ่มใช้กูเริ่มเอากูมาเป็นขี้ทาสเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละ นี่นิสัยมันแล้วตอนกูบอกเลยนะตอนมันตอนมันคุยกับพี่แรกๆอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้คุยกับกูแค่คนเดียวมีไม่ต่ำกว่าสิบ น้องนู่นน้องนี่แบบโอ้โห กูนับชื่อแบบไม่ถ้วนอ่ะมันยังมีอีกสองสามอย่างอ่ะที่เป็นข้อเสียของบอลน่ะก็คือแบบบอลน่ะจะไม่พูดพูดพูดรักษาน้ำใจไม่ค่อยเป็นทุกคน
ไม่มันคือวิถีซอยแบดเวลาเราเบื่อผู้หญิงเราอยากจะทิ้งตอนไหนก็ได้เพราะผมคือซอยแบดไง
เนี่ย เนี่ย มันบอกมันเป็นซอยแบดมันบอกมันเป็นซอยแบด
ถูกปะ กูนี่แหละคือซอยแบดตัวจริงไอ้เหี้ย
อ๋อเอาง่ายๆนะเออ save ออยเลย
อ่ะมึงก็ถามออยดิว่าในชีวิตจริงกูซอยแบดไหม
มันเตะมันตีกูอะ
เออกูอะซอยแบด
ทั้งทั้งที่กูอะรักมันจะตายคิดดูถ้าถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นมาอยู่จุดๆเนี้ยเขาไม่ทนนะเว้ย
เออ เขาไม่ทนก็ดีแล้วกูจะได้เจอคนใหม่ๆไง
เออ คนคนดูคิดดูถ้าเกิดว่าแฟนตัวเองพูดชื่อแฟนเก่าเนี่ยอย่างเช่นบอลเนี่ยบอลอ่ะพูดชื่อแบบแฟนเก่าทุกวันอยากอยากนู่นอยากนี่มันอย่างนี้ทุกวันพี่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ทนนะถึงมันจะเป็นเรื่องตลกแต่ว่า
บอลก็คือซอยแบดของ
ความ บางทีความรู้สึกพี่มันก็ไม่ได้ตลกด้วยนะแต่ว่าพี่ก็เข้าใจมันไงเพราะว่า นั่งเพราะว่าอยู่ด้วยกันจนเข้าใจกันไปแล้วอ่ะเอาง่ายๆ
ใช่เพราะบอลคือซอยแบด
พี่ว่าถ้าถ้าแม่งผู้หญิงถ้าถ้าจุดจุดเนี้ยไม่เป็นพี่ที่ยืนอยู่อ่ะพี่ว่ามันคงได้อยู่คนเดียวอ่ะเอาจริงนะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวครับซอยแบดผู้หญิงแวะเวียนมาเรื่อยๆมึงไปคนอื่นก็เข้ามาไง
บอลบอลแบบถ้า
เออ ซอยแบดอย่างกูมึงรู้ได้ไงว่าคนอย่างกูจะได้อยู่คนเดียววะ
หา มันหาคนที่ one night stand กับ
One night stand ถูกต้อง
one night stand กับเราอ่ะมันหาได้เรื่อยๆเว้ยแค่มึงแค่มึงไปเดินไปช่องเนี่ยมึงก็เจอละกะหรี่พันห้าพันหก
ถูก แต่กูได้ฟรีไง
แต่ แต่คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคนที่อยู่ทำงานทำการแบบ อยู่อยู่กับเราเข้าใจ
ออยออยแหมมึงพูดเหมือนมึงเป็นคนดีทุกอย่างเลยเนาะ
เข้าใจเราอ่ะแม่งมันมั้นหายากเว้ย
เฮ ยกูรู้สำเนียงแม่งจริงเลยว่ะ
สมเนียที่อะไรกูพูดจริงเนี่ยแหละแบบบางคนเขาจริงจังอะเนาะ
ไม่ก็คือเราอะสำรองใจไว้ไงก็ซอยแบดก็ต้องมีหลายๆคนปะเวลาสมมุติเราเบื่อคนนี้เราก็ไปหลอกดูของไอ้นั่นของคนนั้นอีก
ฟังมาเนาะ หลอกดูไอ้นั่น
ก็หลอกดูหลอกดูไปเรื่อยๆก็
<laughs> หลอกดูไอ้นั่น
เรียกผมว่าซอยแบดเวลาผมเบื่อผู้หญิงสมัยก่อนผมก็บล็อกเลยไม่ก็บอกว่าไม่คุยเลยผู้หญิงก็แค่ของเล่นของมาเฟีย
รู้ไหมคือที่พี่พยายาม
ไอ้พวกกฎพวกเนี้ยกูก็สร้างมาจากชีวิตจริงของกูทั้งนั้นแหละพวกมึงรู้ไหมเนี่ยฮะ
ตอนแรกปรับความเข้าใจกันไม่ได้ไงพี่กับบอลอะแล้วบอลมันก็จะพูดแต่คำเนี่ยไม่รับ
<laughs>
return ไม่เดินเส้นเก่าไม่รับ return ไม่เดินเส้นเก่าแม่งย้ำกูตลอดย้ำทุก ย้ำทุกวินาทีอะแม่งบอกกูกูก็กลัวดิเนาะแล้วพี่แบบ พี่กลัวคือพี่กลัวเสียบอลอะไม่รู้อะพี่ไม่รู้หรอกว่ามันรักพี่ไหมแต่พี่อะรักมันตอนนั้นอะ
แต่พี่คือซอยแบดเนี่ยน้อง
พี่รักมันมากแล้วพี่ก็กลัวกลัวเลิกกลัวอย่างงู้นอย่างนี้ไงพี่กลัวแบบ กลัวจะเสียใจอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบปรับตัวเองปรับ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 ตั้งแต่ตอนนั้นอะจากคนที่แบบ ไม่เคยยอมใครอะต้องมายอมไอ้บอลอะ
ถูกต้องเพราะพี่คือซอยแบด
ต้องมายอมไอ้บอลจนปัจจุบันเนี้ยมันตบมันเตะมันตีว่าเป็นเล่น
เฮ้ยมึงพูดไปแบบเหมือนกูดูแย่ไปเลยเนาะมึงพูดให้กูดูเป็นคนสารเลวเลยเนาะตบเตะตีเนี่ยฮะ
อ่ะ
กูไม่เคยทำหรอก
ไม่มันมันมันทำไม่มันทำจริงแต่ว่ามันทำหยอกทุกคนมันหยอก
แหม เฮ้ยทำจริงที่อะไร
มึงเตะกูอ่ะ
ไม่เคยหรอกว่าอย่าเป็นยาอ่อนดิ
มันมันทำแต่มันหยอกแบบหยอกแบบเบาๆอย่างเงี้ยเบาๆเบาๆสำหรับมันนะคะ
อ่า
<laughs> แต่ว่า
พูดอย่างนี้กูเชื่อ
กูเนี่ยเจ็บบอลดูจริงใจ
แล้วบอลหล่อไหม บอลถามว่าบอลหล่อไหม
โอ้กูอยากตาย
เออ ไม่กูถามว่ากูหล่อไหมมึงก็พูดเดี๋ยว แหมสมัยขอคบกูแล้วกูแกล้งแบบกูแกล้งแบบบอกว่าไม่ไม่คบอ่ะร้องไห้ขี้มูกป่องเลยนะ แหม
แล้วเคย
สมัยก่อนผมเที่ยวทุกเที่ยวทุกวันไปอยู่บ้านเพื่อนทุกวันอ่ะ
เมื่อก่อนมันบอลมันเป็นคนเสเพมาก บอลมัน
เรียกว่าพี่ว่าเป็นซอยแบดดีกว่า
แล้วมึงทรมานเหี้ยอะไร
พี่บอลผมขอเมียพี่ได้ไหมครับ
ก็กูอยากเจออะไรใหม่ๆไง
มันบอกว่ามันทรมานเพราะว่ามันอยากเจออะไรใหม่ๆแล้ว อ่ะให้คนดูคิดว่าทรมานไหมตื่นเช้าตื่นมา ผ้าปูที่นอนกูเก็บมา
มึงไม่เคยเก็บมึงหันกล้องมาดิ
มา มา
หันกล้องมาบอกก่อน
ไม่เขาพับแล้วแต่เขาเพิ่งมามาตอนเขาร้องไห้แล้วเขาก็ไปนอนพักคือหมาขี้กูเก็บ หมาเยี่ยวกูเก็บคิดสภาพดูขนาดกูนอนอยู่อ่ะเขากูนอนอยู่แล้วบอลมาลุกไปอาบน้ำมันเจอขี้หมาในห้องน้ำมันเรียกกูอีออยมาเก็บขี้หมามันพูดอย่างเงี้ยถ้าไม่เก็บมันไม่ยอมอาบน้ำ ขี้หมากูก็เก็บเสื้อผ้ากูซักผ้าปูที่นอนกูทำแล้ว ข้าวแต่ละวันทุกคนเห็นใช่ไหมใน stream หรือนอก stream ก็ช่างทุกคนเห็นใช่ไหมออยเอาข้าวมาหน่อยออยหิวข้าวออยเอาน้ำมา
แอ
ออยหมาฉี่เอาผ้าถูพื้นมาเช็ดเห็นใช่ไหมมึงก็รู้คนดูแม่งเป็นพยานให้กูได้
ม กูคือซอยแบดไง
อ่ะกูทำทำให้ทุกอย่างขนาดนี้แล้วมันบอกพี่ว่ามันทรมาน ถ้าทรมานกว่านี้กูว่าแม่งดูเถอะกูทำให้ทุกอย่างขนาดเนี้ยมึงดูเอา
และแหล่และแหล่นะมึงอะและแหล่
แล้วแล้วพี่จะบอกอย่างหนึ่งนะ
อะไร อ่ะมึงพูดดิ มึงเล่ามึงเล่าดิอะ
พี่จะบอกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือตอนนั้นอะ
มึงเล่าดิอะ
<laughs> ก็ขำอ่ะคือตอนนั้นอะไอ้บอลอะแบบมันมันมันจะเป็นแบบโต๊ะโต๊ะคอมบอลเนาะก็คือตรงเนี้ยข้างล่างเนี้ยแหละ แล้วคือไอ้บอล ไอ้หมาไอ้ไซบีเรียนอะมันมาขี้กองไว้ตรงนี้ ไอ้บอลมันมานั่งเล่นคอม แล้วมันเหยียบขี้หมา บอลมันเหยียบขี้หมาทุกคนแล้วพี่อาบน้ำอยู่เว้ยตอนนั้นพี่อาบน้ำอยู่พี่ไม่รู้เรื่องกูก็แก้ผ้าอะไรกูกำลังอาบน้ำแม่งมาเคาะประตู แม่งแบบ
มึงถาม
มาทุบประตูห้องน้ำอ่ะแบบเกินเกินกูก็นึกว่ามีอะไรนึกว่าใครตายไอ้เหี้ยมาบอกกู
มึงฟังนะเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังของอีออยเนี่ยมันบัดซบกว่ากูอีกกูบอกเลยของกูมันยังน้อยไป
หมาขี้
ไอ้เหี้ย
แล้วมันมันเคาะประตูจนประตูแทบพังอ่ะประตูห้องน้ำแม่งบางๆเองทุกคนเคาะแบบแล้วเสียงดังแบบเกิงเกิงเกิงกูก็สะดุ้งดีรอเหี้ยเลยกูเปิดประตูออกมาอะไร มันยกตีนที่มันเหยียบขี้หมาไหมพี่ กลัวแม่จ๋าหนูกลัว
แหมมึงอ่ะอีออยอ่ะมึงฟังนะกูจะเล่าให้มึงมึงพวกมึงฟังหมาตอนซื้อมาใหม่มันไม่รู้อะไรหมามันขี้ <laughs> มันขี้แล้วทีเนี้ยหมา
อะไรมึงเล่าดิ
มันขี้แล้วมันแบบหมามันละเลงขี้อ่ะมันได้ขี้ตัวเองมันเหยียบขี้ตัวเองอ่ะกูอ่ะวิ่งหนี
มึงเล่าดิ
อีออยอ่ะกูบอกให้มันไปจับหมาไว้ เดี๋ยวหมามันวิ่งขึ้นเตียง แม่งไม่จับหมากูวิ่งหนีไปแล้วกูกลัวขี้หมากูวิ่งเข้าห้องน้องไปอ่ะอีออยวิ่งมาตามกูหมามันก็ขึ้นเตียงเละบ้านมีแต่ขี้ มาถามออยดิกูทำอะไรไหม
บอลลูกตุ๊ดจริงครับขอบคุณดาวย้อนหลังขอบคุณดาวย้อนหลังสามสิบห้าดวงนะครับยังไม่ได้เลย
กูแค่นอนอยู่เฉย กูแค่นอนอยู่เฉยๆแล้วอีออยกวาดบ้านถูบ้านล้างจงล้างจานวันนั้นนึง
วันวันหนึ่ง บอลไม่นอนตื่นมา stream หลายคนอาจจะคิดว่าเอออีออยแบบบางคนแม่งบางคนพี่เคยเห็นคอมเมนต์บางเมนต์นะพูดว่าเออออยแม่งไม่ทำงานทำการนอนนอนอย่างเดียวแบบไม่ช่วยงานช่วยการมีแต่บอล stream หาเงินให้แดกจริงๆมันคือ <coughs> งานบ้านที่ทำวันวันหนึ่งไอ้บอลนอนตื่นมา อาบน้ำ stream stream เสร็จกินข้าวพี่ก็ถือข้าวมาให้กินข้าวเสร็จดูหนังนอนแบบเนี้ยไปวนไปแต่ละวันวนไปอย่างเงี้ยทุกวัน ถามดิว่ามันทำอะไรบอลมันไม่ได้ทำอะไรเลยคือ
วิถีซอยแบดไง
แต่พี่ตื่นมาใช่ไหมพี่ก็ต้องกวาดบ้านถูบ้านเพราะว่าหมาตอนที่พี่นอนอ่ะหมามันจะชอบแคะของกัดอะไรแล้วมันจะมีเศษกระดาษเศษอะไรชอบหล่นอ่ะพี่ก็ต้องกวาดบ้านต้องเอาน้ำเตรียมน้ำเตรียมข้าวมาให้ท่านชายแล้วก็นู่นขนาดเสื้อผ้าพี่ยังเลือกให้